สวัสดีครับพี่พิงเพื่อนครับวันนี้นะครับ ก็ เปิดศักราชใหม่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ประเดิมชุดแรกนะครับของปีนี้ ผมก็ได้แบ่งมาจากพี่เก่งนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักของผมเลยพี่เก่ง นะครับเก่งลาดกระบังนะครับ ก็ได้มาชุดใหญ่นะครับ ต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับว่า ได้อะไร ได้พระอะไรกันมาบ้างนะครับเริ่มจากองค์แรกเลยนะครับ ก็นี่เลยเปิดเลยองค์นี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ ดูองค์นี้สภาพสวยมากนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ สวยเดิม สวยสุดๆนี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูองค์นี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ องค์นี้นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูนะครับ ดูตรงลูกตาของท่านนะครับ เป็นเม็ดกลมๆเลยนะครับลึกๆเนี่ยครับ นี่ครับจุดนี้นะครับ ตรงมุมขอบเนี่ยครับ เม็ดไข่ปลากลมๆนะครับ ถามว่าของเก๊ก็มีนะครับ แต่เก๊จะไม่คมนะครับ นี่นะครับตรงนี้เลยปลายไม้เนี่ยครับ เป็นจุดเล็กๆเนี่ยครับซอกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้สภาพเดิมดีมากเลยนะครับ ปีสองห้าสองสองนะครับ ยันตะกร้อข้างหลัง <coughs> โทษครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคนะครับผ่านไปครับองค์นี้ มาดูองค์ต่อมานะครับ ก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับองค์นี้ก็สภาพสวยนะครับ องค์นี้ราคายังไม่แพงนะครับแต่ดูผิวนะครับผิวลุ้งเลยนะครับ ผิวลุ้งๆเลยนะครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับดูข้างหลังครับ สภาพไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ มาดูองค์ต่อมาเลยนะครับ อ่าดูเหรียญแล้วมาดูรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ มีปั๊มตาของร้านที่ที่ถ่ายด้วยนะครับ ร้านสุกัญญานะครับ เอ่อนครชัยศรีนะครับ ถ่ายเอาไว้นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ มีปั๊มด้วย ผ่านไปนะครับมาดูองค์ต่อมานะครับ นี่ สังกัจจายนะครับ ของหลวงปู่กาหลงนะครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด นะครับ พระเครื่องของท่านนี่โด่งดังมากเลยนะครับ ตอนนี้ราคาเล่นหากันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่างชาติก็ เข้ามานิยมพระเครื่องของท่านเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ พระเครื่องของหลวงปู่กาหลงนะครับตอนนี้ออกไปอยู่ต่างประเทศเยอะนะครับตอนนี้ นี่นะครับ สังกัจจายนะครับของหลวงปู่กาหลงนะครับ โอเคครับผ่านไป แล้วก็มาดูองค์นี้กันนะครับ นี่ เมตตาค้าขายครับหลวงพ่อโสธรนะครับ ด้านหลังพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่แจ๋นะครับวัดโพเฉลิมรักษ์นะครับ สร้างในยุคสงครามอินโดจีนนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ เก่าลึก ราคาไม่แพงนะครับแต่ก็น่าเก็บสะสมนะครับ องค์นี้สภาพสวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ดูองค์ต่อไปเลยนะครับ นี่ หลวงพ่อทองนะครับวัดตะก่ำนะครับองค์นี้ก็สภาพสวยนะครับไม่ผ่านการใช้บูชาเหมือนกัน นะครับ หลวงปู่ทองวัดตะก่ำนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อมาเลยนะครับ แหนบรุ่นสี่นะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็องค์นี้ก็สภาพเดิมๆนะครับ เป็นแหนบรุ่นที่สี่นะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ นี่ซองเดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ฉีกซองออกเลย เหรียญพระแก้วมรกตนะครับ ครบสามฤดูเลยนะครับ ได้มาเดิมๆเลยครับราคาไม่แพงครับแต่ว่า พิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ องค์นี้ผมเคยเห็นพ่อผมแขวนมาตั้งแต่เล็กนะครับ พอท่านเสียไปนะครับผมก็เก็บเอาไว้หนึ่งองค์นะครับ ซองเดิมๆเลยนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ สามเหรียญนะครับ ซองเดิม ผ่านไปนะครับ นี่เลยครับ กล่องเดิม กล่องในยุคปีนั้นเลยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ เนื้อผงสีขาวนะครับ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ <coughs> นี่ครับเนื้อผงขาว กล่องเดิมๆเลยนะ กล่องมาเดิมๆเลยนะครับ เนื้อขาวเนี่ยเขาว่าหายากกว่าเนื้อสีพิกุลนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องเออเป็นเนื้อสีสีพิกุลนะครับกับเนื้อผงขาว ก็ได้มาเดิมๆนะครับสองกล่อง กล่องเดิมๆเลย เขาว่า กล่องเนี่ยขายได้กล่องละร้อยนะครับ กล่องใส่พระเนี่ยกล่องละร้อย แค่กล่องอย่างเดียวเนี่ยกล่องใบละร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องยุคเก่านะครับ ผ่านไปนะครับ มาดูองค์นี้ เขาว่าเขาว่าเป็นพระกรุนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พระเทิดขนนกนะครับ ไม่ทราบกรุนะครับ พระเทิดขนนก องค์เกือบเท่าฝ่ามือครับ โอเคครับผ่านไปครับ องค์นี้ก็เป็น พระปิดตานะครับ ไม่ทราบที่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเดิมมาแบบนี้นะครับ พระปิดตา พิมพ์ประกบ แล้วก็นี่นะครับ พระสมเด็จนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก มีบัตร รับประกันด้วยนะครับสถาบันการันตีนะครับ เนื้อผงสีขาว บัตรใบนี้นะครับผมลองสแกนแล้วนะครับสแกนได้นะครับ ถ้าของเก๊เนี่ยจะสแกนสแกนแล้วเนี่ยจะไม่มีข้อมูล แต่เนี้ยพอสแกนปุ๊บก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับ บัตรจากศูนย์ สถาบันการันตีพระนะครับ โอเคครับผ่านไปครับ กุมารทองนะครับหลวงปู่แย้มนะครับ รุ่นอายุร้อยปีนะครับ กุมารทอง แล้วก็ หลวงพ่อกวยนะครับชุดชุดตินตะโลนะครับ ชุดตินทะโลนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับล็อกเก็ต นี่ครับข้างหลังอุดมวลสารเพียบนะครับ เขาว่ารุ่นนี้หายากนะครับ หายากสร้างน้อยครับหกแค่หลักร้อยนะครับ องค์ต่อมานะครับ ก็หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย องค์นี้สวยนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีโค้ดตอกชัดเจนนะครับ นี่นะครับ พระเครื่องหลวงพ่อกวย ตอนนี้นะครับของใหม่ก็ยังมีของเก๊เลยนะครับ อืม มาดูองค์ต่อมาเลยนะครับ นี่ครับ อ่า สีสันสดสวยนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ คมชัดไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อพัดนะครับวัดแสนเกษมนะครับจังหวัดกรุงเทพเขตหนองจอกนะครับ ถ้าคนพื้นที่เนี่ยก็จะรู้จักท่านดีเลยนะครับ พระเครื่องท่านมีราคานะครับ พระนางพิมพานะครับกับพระราหูนะครับราคาตอนนี้แพงมากเลยนะครับ ต่างชาตินี่ชาวสิงคโปร์นะครับชาวจีนนี่มีความต้องการพระเครื่องของท่านมากนะครับ องค์นี้สภาพเดิมเลยนะครับไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ เดิมๆเลยครับองค์นี้ ครับผ่านไปครับ มาดูพักกล่องมั่งนะครับก็ นี่ครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ กล่องเดิมซองเดิมนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ นั่งผ่าน นี่ครับ ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ ปีสองห้าสามเจ็ดแล้วก็มาดูองค์ต่อมานะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อเปิ่นนะครับจากวัดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับรุ่นเสาห้า เป็นพระหล่อนะครับปีสองห้าสามหก หลวงพ่อเปิ่นนะครับ พระนอนกล่องเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ด้านล่างมีจานจานยันด้วยนะครับเสาห้าต่อโค้ดด้วยนะครับ ตอนนั้นเช่าจากวัดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ มาดูองค์ต่อมานะครับ นี่ครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สวนสงแกแปะนะครับ แกเป๊ะแกแปะนี่ครับ สองห้าหกหกสี่ครับ สวนสงแกเป๊ะนะครับ องค์นี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งผมเปิด ดูด้านหลังนะครับ มีเส้นเกศาท่านด้วยนะครับ นี่ครับ หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเส้นผมของท่านนะครับ เป็นเส้นเกศาท่านนะครับ เรามีต่อโค้ดอย่างนี้ด้วยนะครับของแท้ มีของเก๊นะครับ หลวงปู่มหาศิลาตอนนี้มีของเก๊นะครับ องค์ต่อมาครับ พระหยกนะครับหลวงพ่อวิริยังนะครับ นอนกล่องเดิมเลยนะครับ ปีสองห้าสามหก อันนี้นะเป็น ยุคแรกๆนะครับ พระหยก พระหยกนี่ผมเจอผมก็เก็บเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะชอบหยก อืม เป็นพิมพ์นางพญานะครับ ของหลวงพ่อวิริยังนะครับ มาดูสามองค์สุดท้ายครับ หลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีนะครับ นอนกล่องเดิมๆมาเลยนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ปีสองห้าหกสามนะครับ ที่ระลึกงานประกวดพระเครื่องนะครับ ดูองค์ต่อมานะครับ อ่า เป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ระลึกสร้างกุฏินะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ วัดอารีทวีวนารามนะครับ จังหวัดชัยนาท ก็มาดูองค์สุดท้ายนะครับ เป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับ องค์นี้สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับซองเดิม มียันตอกโค้ด ชัดเจนนะครับ ดูแกะดูหน่อย โอเคครับก่อนจากกันไปนะครับก็วันนี้นะครับขอบารมีนะครับ ของหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ ขอบารมีนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและอุดมสมบูรณ์นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนานะครับ ขอบารมีหลวงพ่อกวยนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับสวัสดีครับ